ว้าวป้อมวินิจแปลงโฉมให้หนูแหม่มหน้าเด็กโกงอายุมากลดอายุจาก 56 เหลือ 26 ว้าวขยี้ตาแรงแรงอัปเดตความสวยล่าสุดพิธีกรตัวมัมหนูแหม่มสุริวิภาออร่าแรงเกินต้านจริงๆหลังถูกพ่อมดแห่งวงการเมคอัพป้อมวินิจขึ้นหน้าโชว์งานผิวงานละเอียดน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ไฮแฟชั่นมากๆบอกเลยว่าหน้าใสลดอายุมากๆซึ่งงานนี้คนที่ดูจะแฮปปี้สุดๆคงหนีไม่พ้นเจ้าตัว ที่ขอเผยโฉมอัลบั้มรูปงานดีต่อใจลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่าตั้งชื่อรูปเซตนี้ให้มอมมี่ ด้วยค่ะเมื่อมอมมี่ต้องถ่ายครีมกันแดดโชว์ผิวในวัน 56 ขวบ เราต้องพึ่งมืออาชีพอย่างคุณป้อมวินิจแต่งหน้าอาจารย์เอกทำผมงานออกมาอย่างที่มอมมี่อยากโชว์ ขอ 3-4 คำค่ะเพื่อความเป็นมืออาชีพของอาจารย์ทั้งสองและหาซื้อครีมกันแดดเซริเซ่ได้แล้วนะคะ เซไรส์ไทยแลนด์